ถ้าอื่นยืนกินเองจะเป็นแบบนี้ หมุนไปรอบทิศเลย ถ้าแม่ไม่จับรถไว้ก็หมุนไปรอบทิศเลย ใช่ไหมลูก เอ้ยกว่าจะได้กินข้าวนะลูกนะ ลำบากลำบนเหลือเกิน ลูกเอ้ย กว่าจะได้กินข้าว เดี๋ยวนะ แม่หันให้ดีๆลูก ก่อนว่าจะได้กินข้าวให้อิ่ม หมุนรอบไปรอบมา ข้าวก็ข้าวคำใหญ่ด้วยเก่งมากๆเลยหิว มันหาจังหวะไม่ได้ใช่ไหมลูก ถ้าแม่ไม่จับก็ไม่ได้กินข้าว ก่อนว่าจะได้กินข้าวแต่ละครั้งอ่ะอยู่บนรถเนี่ย เนี่ยแม่ต้องจับไว้ถ้าไม่จับรถก็จะไหลไปทั่ว บางทีก็เอาชิดกำแพงไว้ฝั่งหนึ่ง โอ้ไปเราไปชิดกำแพงกันดีกว่านะ เดี๋ยวไปชิดกำแพงกันดีกว่านะ เอามา โอ้ไม่เอา โอ้ยดูเดี๋ยวรถพังหมดเลยลูกโอ้ไม่เอาไม่ยอมเปลี่ยนทาง ลูกเขาไม่ยอมโอ้มา ไม่พอใจละไม่กินต่อละ ไม่พอใจละ เปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศ ไม่พอใจละ ไม่เอาแล้วข้าวเหลือเต็มเลย ออกจากรถไม่ยอมอยู่ในรถ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางโอ้ยลูกเอ้ยกว่าจะได้กินข้าวแต่ละวัน มากินอีกรอบมาลูกมา เมื่อกี้เอามากินอีกรอบแล้วก็ไม่ยอมข้าวเหลือเยอะเลย ไม่เอาแล้ว กว่าจะได้กินข้าวเหรอลูกหืม พอกินถูกทางหน่อยแม่ก็ขยับทางหนูทั้งนั้น เปลี่ยนทางปุ๊บไม่เอาเลย ถ้าเขากินอยู่ตรงไหนเขาก็จะกินตรงนั้น แต่งตัวดีกว่า เดี๋ยวสักพักแม่ให้กินอีกรอบแล้วกัน เพราะเมื่อกี้กินน้อย นะลูกนะ แต่งตัวดีกว่าเนี่ย ถ้าเขายืนแต่งตัวเองได้นะ เนี่ย เห็นไหม เขาไม่อยากมา <laughs> เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางใหม่ <laughs> หนูจะกินท่าไหนหนูจะกินอยู่ตรงนั้น แม่นี่เปลี่ยนให้หนูทำไมเหรอลูกเหรอ แม่เปลี่ยนหนูทำไม อิ่มเลย แต่งตัวดีกว่านะ ถ้านั่งแต่งตัวก็นั่งได้นะคะ นั่งแบบเนี้ย พิงกำแพงข้างหนึ่ง เขาฉลาด จริงๆเขาชอบพิงกำแพงแหละ แต่เมื่อกี้กินข้าวแล้วแม่ก็เห็นเขาโยกไปโยกมา แม่ก็เลยจะเปลี่ยนทิศให้เขาแบบอยู่กินให้มันแบบว่า <laughs> มีที่ยึดสักข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ยอม โวยวาย จนรถล้มรถหลุดไปหมดเลย สวยแล้วค่ะลูก ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน อย่าเดินเร็ว ค่อยๆเดินลูก ค่อยๆเดิน ชอบเดินเร็วๆอ่ะลูกหนูอ่ะ โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้ก่อนนะ เดินหลายรอบแล้ว เขาชอบเดินเร็วๆ